สำหรับคุณผู้ชม ห้างร้าน ผู้ประกอบการท่านใด ถูกใจคลิปรายการ ต้องการสนับสนุนเป็นสปอนเซอร์โฆษณา สถานที่และสินค้า หรือสนใจทำ content เพื่อโปรโมทประชาสัมพันธ์สถานที่ของท่าน ติดต่อพี่เก่งได้ทางเพจบ้านงูยิ้ม หรือเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ แปด แปด สี่ สาม เก้า เจ็ด หรือสนับสนุนได้โดยตรงที่เบอร์บัญชี หรือ คิว อาร์ Code ที่ให้ไว้ได้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปรายการต่อๆไป ขอบคุณครับ
มาที่นี่เลย กาแฟขี้ชะมดนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูนะครับ กาแฟขี้ชะมดแห่งนี้นะครับ จะเป็นยังไง จริงๆแล้วมันเป็นชะมดหรือเปล่าครับเนี่ย
ชะมดครับ
เป็นชะมด
ไม่ใช่แมว
ไม่ใช่แมว โอ้โห เข้ม ตอนนี้นะครับพี่เก่งใส่หมวกสะพายเป้นะครับมาที่อำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรนะครับมาที่นี่เลย กาแฟขี้ชะมดนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูนะครับ กาแฟขี้ชะมดแห่งนี้นะครับ จะเป็นยังไงและมีวิธีการผลิตยังไงบ้างครับ ไปชมกันเลยนะครับ ตอนนี้นะครับเราเข้ามาที่ร้านแล้วนะครับอุ้ยไม่มีใครอยู่ เดี๋ยวเราซนก่อนเลยเดี๋ยวดูอะไรเล่นๆไปก่อนนะครับ ตอนนี้เราถือโอกาสถือโอกาสเจ้าของไม่อยู่เรา เราดูเราเล่นเราซนไปก่อนแล้ว เดี๋ยวเราไปแอบดูหลังบ้านล้วงลึกเลยล้วงลึกว่า ตอนที่เขาไม่อยู่เนี่ยเราไปแอบดูอะไรได้บ้างนะครับ ไปกัน ตอนนี้นะครับเราผ่านในร้านมาแล้วแล้วเข้ามาสู่ด้านหลังของร้านนะครับ ที่มีป้ายนี่เลย กาแฟขี้ชะมดหลังสวนนะครับเฮ้ยแต่เราเราแต่เราเจอ เจอเจอกรงชะมดเจอเจอกรงชะมดแล้วไปแอบดูดีกว่า ฮะ แต่มีคนอยู่ <laughs> มีคนอยู่ไม่รู้เขาจะให้เราดูหรือเปล่านะครับอ่าสวัสดีครับตัวเล็กครับ
สวัสดีครับ
ชื่อตัวเล็กหรือเปล่าครับ ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ เออ ไม่ใช่ชื่อตัวเล็กนะ ชื่ออะไรครับผม
ชื่อพีทครับ
พีชชื่อจริงนามสกุลจริงแนะนำหน่อย
ชนวัฒน์มนตรีประสาทครับ
เป็นอะไรกับนี่
อ่าเป็น
กาแฟขี้ชะมด
เป็นอ่าคนดูแลร้านคนดูแลฟาร์มครับ
คนดูแลร้านและคนดูแลฟาร์มด้วย
แล้วก็ ใช่ครับ
และเป็นเจ้าของด้วยไหม
เป็นธุรกิจครอบครัวครับ
เป็นธุรกิจครอบครัวก็คือเจ้าของนั่นแหละใช่ไหมฮะ
ครับ
วันนี้นะครับพี่เก่งบุกเข้ามาเนี่ย เมื่อกี้ไม่มีคนเลยไปซนมานิดหน่อยนี้จะว่าไหม
ไม่ว่าครับ
จะไม่ว่าใช่ไหม
มีกล้องเต็มร้านเลย
อ่ะ บ้าโถ วันนี้มาบุกถึงหลังแล้ว หลังบ้านแล้วจะมาดูขอดูชะมดก่อน
ได้ครับ
ชะมดก่อนว่ามีวิธีการเลี้ยงยังไงล้วงลับตับตึบได้ไหม
ล้วงได้ครับ กัดไม่รับผิดชอบ
<laughs> กลับไม่รับผิดชอบด้วยแสดงว่ามีมีบ้าง
ประจำครับ
ประจำเดี๋ยวเดี๋ยวผมถามก่อนเนี่ยไอ้ที่เราเห็นเนี่ยคือเขาเรียกว่าชะมด
ใช่ครับ
กาแฟขี้ชะมด
ครับ
แต่จริงๆแล้วมันเป็นชะมดหรือเปล่าครับเนี่ย
ชะมดครับ
เป็นชะมด
ไม่ใช่แมว
ไม่ใช่แมวโอ้โห เอ่อเห็นบางทีเขาบอกว่ามันเป็นอีเห็นนะ ทำไมเขาเรียกอีเห็น
แต่ละภูมิภาคเขาเรียกไม่เหมือนกันครับ
อ๋ออย่างเช่นภาคใต้เรียก
มุสัง
มุสัง
ใช่
ถูกไหมผมพูดถูกไหมมุมุมุ
มุสัง
มุสัง
ครับ
ภาคเหนือ
อีเห็นเห็นอ้น
อ๋อ
เอออีเห็น
อีเห็น
ภาคเหนืออีสานส่วนใหญ่เขาจะเรียกเป็นอีเห็น
ครับ
ภาคกลางเป็นชะมดภาคใต้เป็นมุสัง
ภาคกลางเป็นชะมด อ๋อภาคกลางนี้เขาเรียกชะมด
ใช่ครับ
อ๋อแล้ว
แต่จริงๆแล้วมันก็คือตัวเดียวกันแต่แต่ละภูมิภาคเขาเรียกไม่เหมือนกันเท่านั้นเอง
อ๋อ แล้ว ภาคไทยภาคอังกฤษภาคจีนอะไรเนี้ยเรียก
ต้องขึ้นซับไตเติลเอา
ขึ้นจะเป็น <laughs> นะครับวันนี้วันนี้มาแนะนำดีกว่ามาแนะนำ
ครับ
ชะมดหรือบางคนเรียกอีเห็นเนาะแต่จริงๆอีเห็นกับชะมดก็เป็นสัตว์ประเภทเดียวกันนะครับ
มันคือตัวเดียวกันครับ
ตัวตัวเดียวกันเลยนะครับ
ใช่
ชะมดเนี่ย เรามีกรรมวิธียังไงถึงผลิตเป็น กาแฟ ขี้ชะมดได้
ไม่ยากครับแต่ว่ามันจะใช้เวลาค่อนข้างนานกว่าจะออกมาให้เราได้กินเนี่ย ก็คือขั้นแรกเราต้องมีสวนกาแฟก่อน
อืม สวนกาแฟ อ่ามีสวนสวนกาแฟแล้ว
ใช่ต้องมีปัจจัยสำคัญคือชะมด
คือชะมดนะครับ
ใช่
อ่ากาแฟเนี่ยต้องต้องมีชนิดกาแฟไหมว่าเป็นชนิดไหนยังไงบ้าง
ได้หมดครับทั้งโรบัสต้า กาแฟใต้กาแฟเหนือได้หมดโรบัสต้าอาราบิก้าได้หมดเลยแต่ว่ามันมีข้อแม้อยู่อย่างหนึ่ง ถ้าเป็นภาคใต้เนี่ย
อ่าฮะ
เป็นโรบัสต้า
ครับ
เราจะเอากาแฟอาราบิก้ามาให้เขากินไม่ได้
เพราะ
เพราะกาแฟพวกนี้ข้ามคืนหนึ่งคืนเขาจะไม่กิน
อืมเราต้องกินกาแฟสด
ใช่ครับต้องเด็ดล้างให้เขาทานเลยถ้า
อืม อืม
แช่ไว้ข้ามคืนแล้วเขาจะไม่กิน
ไม่กินเลยคือคือเขารู้เลย
ใช่ครับ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วเวลาให้เขากินเนี่ยเขากินยังไงกินทุกมื้อประจำทุกวันเลยไหม
ไม่ทุกวันครับ
อืม
วันไหนมี มีกาแฟเราก็จะให้เขากินกาแฟ
อ๋อ
แล้วก็เราก็จะเว้นไว้ให้เขากินอาหารอื่นให้เขาสมบูรณ์
อ๋อหมายถึงว่า
เราจะไม่ได้เลี้ยงเหมือนคนนะครับให้กินผักอย่างเดียวไม่ได้
อ๋อขาดสารอาหาร
ใช่ครับ
คือคือเอาพูดง่ายๆคือเลี้ยงเนี่ยคืออาหารอื่นเป็นหลักแต่กาแฟเป็นเสริม
ใช่ ครับ
ถูกไหมฮะใช่ไหมฮะ
ถ้าอาหารเขาเดือนเดือนหนึ่งเนี่ยเยอะกว่าคนกินอีกครับ
ครับอ่าพูดถึงกาแฟเนี่ยกาแฟแต่ละชนิดเนี่ย เวลาน้องเขาผลิตออกมาเนี่ยรสชาติมันเหมือนกันไหมเคยทดลองไหม
มัน หลักๆเลยรสชาติที่ออกจากเขาเนี่ยจะนุ่มครับ
นุ่ม
ตัวกาแฟเนี่ยจะนุ่มจะไม่เปรี้ยว
อ่า ไม่เปรี้ยว
จะไม่บาดคอ
ครับ
มันจะกลืนง่ายครับ
อ๋อละมุน
ละมุน
แล้วน้ำลายแตกฟองไหม
น้ำลายไม่แตกฟองครับแต่ว่าเขาจะติดคอนานมากตัวนี้เขาจะหวานในลำคอนานมาก
<laughs> ติดคออ๋อ อืมชะมด เนี่ยเวลาให้กินกาแฟหรือผลิตกาแฟเนี่ย ตัวผู้ตัวเมียได้ทั้งสองเพศเลยไหม
ได้ทั้งสองครับ
ได้ทั้งสองเพศเลยนะครับผมตัวผู้กับตัวเมียมีความแตกต่างกันไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีเลย
แค่อวัยวะเพศแตกต่างกันอย่างเดียว
อ๋อคือคือกาแฟลักษณะของผลผลผลิตอ่ะมันแตกต่างกันไหมเออแตกต่างกันเหมือนกันทุกอย่าง
เหมือนกันครับเหมือนกัน ใช่ครับ
อ่าอันนี้เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมน้องได้ไหมฮะว่าลักษณะการเลี้ยงเป็นยังไงบ้าง
ได้ครับ
ได้ครับ มีตัวอยู่นอกกรงไหมเนี่ย
ไม่มีครับ
ไม่มีนะคือทุกตัว
ถ้ามีก็หลุดอย่างเดียว
หลุดอย่างเดียว
ตัวใครตัวมันอันนั้น
อ๋อดุฮะเวลาหลุดนี่ดุฮะ
ไม่ดุครับเพราะพวกนี้เป็นชะมดที่เราเพาะพันธุ์แต่แรกเกิด
อ๋อ
เขาหลุดออกมาเขาก็นอนบนกรงเขาก็เดินเล่นรอบบ้านอย่างเงี้ยครับ
อ๋อหมายถึงว่าชะมดนี่เราก็ผลิตมา
ใช่ครับมันชะมดป่าเนี่ยเราไม่สามารถเอามาเลี้ยงได้เลย
เพราะ
เพราะว่าเขาจะเครียดเขาอยู่ในกรงเล็กๆอย่างเงี้ย
อืม
เขาจะวิ่งถ้าเป็นชะมดป่านะครับเขาจะไม่คุ้นชินกับที่แคบๆใช่ครับเขาจะเอาหน้าชนหน้าอะไรพวกนี้หน้าเขาจะเป็นแผลหมดเลย
เขาก็จะวิ่งปุบปับปุบปับ แล้ว แล้วเขาก็จะไม่กินกาแฟด้วยหรือเขากิน
ไม่กินครับไม่กินเลย
ไม่กินเลยเออแล้ว
คือง่ายๆชะมดป่าไม่สามารถเอามาทำได้
อืมแล้วผมจะถามนิดนึงเวลาเราเราแบบจะผลิตกาแฟเนี่ย ทุกตัวเนี่ยมันกินทุกตัวไหมหรือว่าต้องฝึกมันตั้งแต่เด็ก
ไม่ทุกตัวครับ
ไม่ทุกตัว
ถึงเราจะฝึกแล้วมันก็ไม่กินทุกตัว
อืม
ก็เหมือนอย่างเงี้ยเหมือนในกรงแง่ยี่สิบกว่าตัวนะครับ
ครับ
บางปีเขากินแค่ห้าตัว
อ๋อ
บางปีเขากินสิบตัว
อ๋อมีกินเป็นพักๆด้วย
ใช่ครับเหมือน
อ๋อ
เหมือนปีที่แล้วตัวนี้กิน
อ่า
ปีนี้ตัวนี้อาจจะไม่กิน
ครับโอ้อันนี้
มันแล้วแต่อารมณ์ของเขาอะครับ
อ๋ออันนี้เราเราพอจะพอจะทราบไหมว่าเป็นเพราะอะไร
มัน เหมือนอารมณ์ของเขาอะครับอยากกินก็กินไม่อยากกินก็ไม่อยากกิน
โอ้แล้วแต่อารมณ์อ๋อ
ใช่เราก็ต้องตามใจเขาเราไปฝืนเขากินไม่ได้
อืมก็เหมือนเหมือนกับว่าอยากเฮ้ยแล้วเวลาเขากินกาแฟเยอะๆเขามีดีดเดือดอะไรบ้างไหม
ไม่ดีดครับเพราะว่าตอนนี้ยังไม่ได้คั่วแม่อะไร
ไม่ดี <laughs> เอออ๋อไม่ไม่มีผลเหรอ
มัน คาเฟอีนมันยังไม่ออกครับ
อ๋ออ่ะแล้วสมมติเราเรากินกาแฟสดๆเนี่ยมันก็ไม่ดีดนะดีดไหมอย่างคนเราเนี่ย
ไม่ดีดครับถ้าไม่ได้ไปกัดเม็ดหรืออะไรให้มันแตก
อ๋อ
เพราะคาเฟอีนพวกนี้จะอยู่ในตัวเมล็ด
ตอนตอนนี้เรามีชะมดทั้งหมดกี่ตัวนะฮะ
มีทั้งหมดห้าสิบกว่าตัวครับ
ห้าสิบกว่าตัวเลยอืมแล้วเราผลิตกาแฟเนี่ยผลิตได้ยังไงต่อเดือนต่อปีต่อสัปดาห์
ครับ ต่อนับเป็นต่อปีดีกว่าครับ
ต่อปีเนาะอ่า
ต่อตัวต่อปีเนี่ยตกประมาณห้ากิโล
ตัวตัวหนึ่งจะผลิตได้ห้ากิโลต่อปี
ตัวละห้ากิโล ใช่ครับต่อปี
โอ้อย่างนี้ก็แพงอะสิ
แพงครับแต่ว่าต่อปีห้ากิโลอ่ะคือแบบสดยังไม่ได้ตากแห้ง
สด อ่าฮะอ่าฮะ
ตากแห้งแล้วน้ำหนักจะหายไปประมาณเกือบครึ่งหนึ่ง
หายไป โอ้เหลือสองจุดห้า
ครับ
อืม
พอแห้งแล้วเรามาสีเรามาคั่วน้ำหนักก็จะหายไปอีกครึ่งหนึ่ง
อ๋ออย่างนี้ก็มันก็ถึงมีราคาสูงใช่ไหมฮะ
ใช่ครับแล้วก็นานครับกรรมวิธีการผลิตนานมาก
นานด้วย นี่เราคุยอย่างนี้เขาเขาตื่นเต้นไหมไม่ซีเรียสใช่ไหมฮะ
หลับครับ
หลับอ๋อกลางวันนอนกลางวัน
นอนกลางวันหากินกลางคืนครับ
อ๋อ ครับผมอืมเดี๋ยวลองเอานิ้วแหย่ได้ไหม
กัด ไวมากไวเหมือน
<laughs> ไวมากฟึบเลยเหรอ
ไวเหมือนงูเลยครับ
อ๋อแล้วอย่างนี้เดี๋ยวเราจับได้ไหม
ผม
เจ้าของ
ผมเจ้าของแต่ผมไม่จับ
ไม่จับอ๋อคือคือเลี้ยงไว้ไม่จับ
ไม่เน้นจับ
อ๋อวิธีการเลี้ยง
เพราะว่าผมจับหลายตัวมันก็กัดทุกตัว
อ๋อ <laughs> คือคือคือการเลี้ยงก็คือแบ่งกรงเป็นข้อข้อเป็นตัวตัว
ที่ ใช่ครับแล้วก็จะมีไม้กั้นกลางเพื่อปล่อยเขาผสมเราจะ
คือ อ๋อ
เลี้ยงผู้เมียสลับกัน
ผู้เมียสลับกัน
ใช่ครับ
อ๋อ
พอถึงช่วงที่เราจะผสมเนี่ยเราก็ดึงไม้กั้นกลางออกให้เขาวิ่งเข้าหากันได้
อ่าแล้วก็มีมีถัง
ใช่ครับถังนี่ก็จำลองเป็นโพรงเป็นถ้ำให้เขาอยู่เพราะเขานอนกลางวันเขาต้องอยู่ที่มืด
อืม เป็นโพรง อ่าฮะ หากินกลางคืน
ใช่ครับ
อืม
ช่วงตกเวลาอาหารเนี่ยสี่โมงห้าโมงเนี่ยครับเขาจะตื่นหมดแล้วแล้วก็จะวิ่งรอบกรงรออาหาร
อืม อ๋อแล้วเราก็เลี้ยง
ใช่ครับ
ปกติอาหารก็คือกล้วยคือ
อาหารหลักก็คือจะเป็นผลไม้เป็นกล้วยเป็นอาหารเม็ด
อา
พว่กนมทาโร่พวกเนี้ยครับ
อ่าพวกชะมดหรืออีเห็นชนิดเนี้ยคือเขาไม่กินเนื้อใช่ไหมฮะกินไหม
กินครับแต่ว่าอาหารหลักของเขาจะเป็นพืชมากกว่าเนื้อ
อืม
ถ้าจะเป็นชะมดอีกสายพันธุ์หนึ่งจะเป็นกินเนื้อมากกว่าพืชไอชะมดตัวนั้นที่เขาเอาไข่มาทำหัวน้ำหอม
อ
อันนั้นืเป็นชะมดเช็ด
ม อ่าครับผมครับผม
ตัวนั้นจะกินเนื้อเยอะกว่า
อืมแล้วแล้วเนี่ยเรามีประมาณเมื่อกี้บอกห้าสิบกว่าตัว
ครับ
ผลิตพอไหม
ถามว่าพอไหมเราขายภายในประเทศอะพอครับ
พอ
แต่ถ้าออกนอกประเทศไม่พอแน่นอน
เคยคิดจะช่วยชะมดผลิตมั่งไหมครับ
ไม่เคยครับ
ไม่เคยอะ
ไม่อยากด้วยเห็นแล้ว
เห็นแล้ว
น่าจะเหนื่อยครับ
น่าจะเหนื่อยอะทำไมอ่ะแบบป้าบอกป้าบอกเฮ้ยพี่ผลิตเพิ่มพีทผลิตเพิ่มงี้เปล่า ขำๆนะขำๆเดี๋ยวผมสงสัยมากเลยอ่ะไอไอไอขี้ชะมดกาแฟขี้ชะมดเนี่ย
ครับ
คือในสันนิษฐานของผมนะ ถ้าผมไปเจอกาแฟเอ่อขี้ชะมดหรือกาแฟที่ผมทำเนี่ยปุ๊บ ผมเจอปุ๊บผมรู้แล้วว่าเป็น อุนจิหรืออุจจาระของของชะมดเนี่ยผมไม่กินเองแน่ ผมก็ต้องแบบ พีทลองกินไหมอย่างนี้ใช่ไหมคิดสันนิษฐานนะแล้วพีทแบบพีทแบบมากินว่าเฮ้ยมันดีว่ะมันดีว่ะพี่พี่เก่งมีอีกไหมมีอีกไหมผมก็เลยเลยแบบเกิดการเกิดการเอามาผลิตเป็นกาแฟอย่างนี้คิดว่าในในสันนิษฐานตัวเองนะไม่รู้มาก่อนเลยนะ
นี่ค่ะ อร่อย
คิดว่าใช่ไหมประมาณนี้ปะ
ครับมันเกิดจากการกลั่นแกล้งกัน
อ่าใช่จริงเหรอ
จาก การกลั่นแกล้งจากนายจ้างกับลูกจ้าง
อืมใครแกล้งนายจ้างแกล้งลูกจ้างหรือลูกจ้างแกล้งนายจ้าง
ลูกจ้าง ลูกจ้างแกล้งนายจ้าง
แกล้งนายจ้างอ๋อมันเขาแกล้งว่าอะไรอ่ะเขาแกล้งว่าไง
ก็เหมือน เขาด่าเขาอะไรพวกเนี้ยครับ
อ่าครับผม
ลูกจ้างที่เป็นชาวสวนกาแฟ แล้วก็ชาวสวนกาแฟครับ
อืม
ไปเก็บขี้ตัวนี้มาเอามาทำกาแฟให้นายจ้างกิน
ครับ อืม
สรุปรสชาติมันดี
ดีอ๋อนายจ้างติดใจแล้วเลยนายจ้างเลยทำตลาดได้อีกผมว่าเมื่อก่อนน่าจะแพงกว่าณปัจจุบันถูกไหมฮะ
ครับ ใช่ เมื่อก่อนไม่แน่ใจครับ
อืม คือณณตอนนี้คือเราผลิตโดยการเลี้ยง
แต่ ใช่ครับเราเลี้ยงได้แล้ว
อ่า
แต่เมื่อก่อนนะ แต่จำนวนตัวชะมดอาจจะเยอะกว่าเดี๋ยวนี้ ตามธรรมชาตินะครับ
อ๋อ คิดว่าเยอะกว่า
ใช่ครับเพราะ
อืม
เมื่อก่อนชะมดอะตามธรรมชาติเยอะเยอะแน่นอนแต่เดี๋ยวนี้หายหมดแล้ว
เยอะเยอะมากใช่ไหมฮะ อ๋อชะมดนี่มันมันเลี้ยงได้โดยเป็นสัตว์คุ้มครองไหม
เอ่อเป็นสัตว์คุ้มครองครับแต่ตัวนี้สามารถเลี้ยงและขยายพันธุ์ได้
อ๋อ
เมื่อก่อนเมื่อก่อนยังต้องจดทะเบียนแต่เดี๋ยวนี้เลี้ยงได้เลยตั้งแต่เพาะพันธุ์ได้ขยายพันธุ์ได้เลี้ยงได้เลย
คือปลดจากเป็นสัตว์คุ้มครองแล้วก็สามารถเลี้ยงได้ปกติโดยไม่ต้องไปขออนุญาต
ครับ ครับ ครับ
อ่าอะไรก็แล้วแต่นะครับที่เรียกว่าเกิดการเพาะหรือผสมพันธุ์และเกิดเป็นสัตว์เศรษฐกิจเนี่ยผมว่ามันจะมีการพัฒนา นะครับให้แบบมีจำนวนมากขึ้นและยั่งยืนถูกไหมฮะ
ครับ
อ่าครับผมแล้ววันนี้นะครับดูชะมดมาแล้วดมกลิ่นชะมดมาแล้วขี้ชะมดมาแล้วเราจะมีอ่ากรรมวิธี อ่านะครับมีกรรมวิธีมาบอกให้กับคุณผู้ชมนะครับแล้วอาจจะแบบมีได้ชิมบ้างไหม
มีครับ
สำหรับบริษัทห้างร้าน หรือผู้ประกอบการท่านใดที่สนใจต้องการนำ character ตัวการ์ตูน บ้านงูยิ้มตูน ไปประกอบสินค้าโฆษณาโลโก้ หรือเพื่อประกอบสื่อการเรียนรู้แอนิเมชันของเล่น ติดต่อพี่เก่งได้ทางเพจบ้านงูยิ้มตูน หรือเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ แปด แปด สี่ สาม เก้า เจ็ด
และวันนี้นะครับดูชะมดมาแล้วดมกลิ่นชะมดมาแล้วขี้ชะมดมาแล้วเราจะมี กรรมวิธี อ่านะครับมีกรรมวิธีมาบอกให้กับคุณผู้ชมนะครับแล้วอาจจะแบบมีได้ชิมบ้างไหม
มีครับ มีครับแน่นอน
เห็นว่า
เดี๋ยวเอาทั้งแท่งคนให้เลย
ทั้ง ล้างก่อนเปล่า <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสงสัยอ่ะมันมันมามันมาเป็นแบบพวงเขาเรียกเป็นก้อนใช่ไหม
ใช่ครับมันจะเป็นเหมือนถั่วตัด
ตัวตัด
ใช่มาเป็นแท่งๆเหมือนถั่วตัด
ไอ้ไอ้กัดกากกากรอบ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 เนี่ยรอบรอบเนี่ยมันยังติดมาไหม
ติดครับ
กากของมันเนี่ยอันนี้คือเราต้องไปล้างใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็คือเหมือนอุจจาระมาเลยว่างั้นเถอะ
ใช่ครับ
อ๋อติดมาด้วยแล้วเราไปล้าง
ใช่ก็จะมีขนติดมาด้วย
โอ
ถ้าแท้ไม่แท้มีขนนี่รู้เรื่อง
้ ดูจากขน <laughs>
ครับ มีครับขี้ชะมดปลอมก็มี
พลิก พลิกแล้วเกิดแบบเราทำกาแฟขี้ชะมดอย่างเงี้ยนะ
ครับ
เราคิดจะทำกาแฟขี้กระต่ายเฟอร์เรตและคูณอะไรบ้างไหม
ว้าว
คิดไหม
ก็ต้อง
ในใจผมว่ามันต้องมีบ้างนะมีบ้างไหม
พอแล้วครับ
ฮะ
แค่ชะมดอย่างเดียวก็ปวดหัวแย่แล้ว
เหรอ เหรอเออ
พวกนี้ดูแลยากครับ
นะฮะ
ต้องสะอาดอย่างเดียว
ครับอืม
ติดโรคง่ายมาก
อืม ก็ ถือว่าเราวันนี้เราก็มาดูฟาร์มชะมดแล้วนะครับวิธีการเลี้ยงแล้วก็ความรู้ต่างๆนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมี จากขั้นตอน ตืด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 ไปสู่กระบวนการเนาะอ่าไปสู่กระบวนการเดี๋ยวให้พีทพาไปชมเลยนะครับว่าว่าต้องทำยังไงบ้างนะครับ
ใช่ครับ เชิญเลยครับ
คือคือมาวันนี้ไม่มีอะไรปิดบังแค่ไม่มีความลับใช่ไหม
ไม่มีครับ
หรือมีก็ไม่บอก
<laughs> ไม่มีครับไม่มีปล่อยเต็มที่
<laughs> เออก็นะครับ ปล่อยเต็มที่ก็คือคือหลังจากกระบวนการที่มีเครื่องผลิตกาแฟขี้ชะมดแล้วนะครับมาเข้าจากนั้นมาเข้าสู่กระบวนการอะไรครับเนี่ย
ครับ ก็คือหลังจากได้อึของเขามาแล้ว
อ่าฮะ
เราต้องมาตากก่อน
ตากแดดก่อน
ใช่
อ๋อผมผมนึกว่า ตากแดดก่อนแต่อันนี้ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
<laughs> ไม่ไม่ใช่
เพราะว่าช่วงช่วงนี้ยังทำไม่ได้
ยังทำไม่ได้เพราะ
กาแฟยังไม่ออก
อ๋อกาแฟยังไม่ออกนะครับเราต้องมาทำช่วงกาแฟออกแล้วอย่างนี้ก็คือเป็นการสะสม
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับเป็นการสะสมจากเพราะว่าพวกเนี้ย เหมือนเราผลิตของปีนี้ใช่ไหมครับ
ครับครับ
เราตากให้แห้ง
อืม
แล้วเราต้องบ่มขั้นต่ำเนี่ยที่เนี่ยจะบ่มขั้นต่ำ เก้าเดือน
อืม
แต่ส่วนใหญ่ที่เราออกมาขายเนี่ยจะเป็นเกรดสองปีขึ้น
โอ้
ต้องบอกก่อนครับกาแฟขี้ชะมดพวกเนี้ย ยิ่งเก็บไว้นานเนี่ยรสชาติยิ่งดีราคายิ่งสูงครับ
อืมนานสุดกี่ปีนานสุดกี่ปี
เหมือนไวน์อะครับ นานสุดก็สิบกว่าปีครับ
สิบกว่าปีเลยเหรอโอ้ข้างในอ่ะมันเหมือนกาแฟปกติไหม
ครับ เหมือนครับเดี๋ยวผมพาไปดูขั้นตอนให้เห็นภาพด้านหน้าดีกว่า
อันนี้คืออันนี้หยิบได้ไหม
หลังจากเขา หยิบได้จับได้ครับอันนี้คือที่บ่มแห้งสนิทแล้วเขย่าดูรู้ มันจะมีเสียงเมล็ดด้านไหน อันนี้คือแห้งสนิทแล้ว
อ่าอ่า แห้งสนิทแล้วล้างแล้ว
ยังครับ อันนี้คือเป็นอึเขาอยู่
เออเขาแต่ยังไม่ได้ล้าง
ยังไม่ล้างครับอันนี้คือที่
แต่แต่ไม่มีกลิ่นนะ
ที่เราไม่มีกลิ่นครับ
อ่าฮะ
เขาออกมาสดๆก็ไม่มีกลิ่น
อืมอ๋อเขามาออกมาสดๆก็ไม่มีกลิ่นใช่ไหมเฮ้ยผมนึกว่ามันจะมีกลิ่นเหมือนกับกลิ่นชะมดนะเพราะชะมดมันก็มีกลิ่นแบบ
ก็ ชะมดเนี่ยเขาจะมีกลิ่นเฉพาะตัวคือกลิ่นใบเตย
เฉพาะตัว อ่าใช่ใช่ หอมเลี่ยน
แต่ว่ากลิ่นตัวนี้คือกลิ่นฟีโรโมนของเขา
ๆอ่า
เมื่อหน้าผสมพันธุ์ของเขาเนี่ยกลิ่นฟีโรโมนจะเต็มกรงเลยฟุ้ง
โอ้
ฟุ้งมาก
เหมือนทั้งตัวผู้ตัวเมียไหมฟิลิโมนเหมือนกันใช่ไหม
เหมือนกันครับ ครับ
อ๋อ อันนี้คือคือกระบวนการที่ตากแห้งแล้ว
ตากแห้งแล้ว
ครับ
แล้วก็เรามาบ่มเหมือนตู้ด้านล่าง
ด้านล่างคือบ่มก็คือวางไว้เฉยๆ
ใช่ครับตาก
ใส่กันชื้นใส่อะไรไหมฮะ
ตากให้แห้งไม่ได้ใส่ครับ
อ่าฮะ
ตัวนี้คือเก็บไว้อย่างเดียวเลย
โม
เหมือนบ่มได้ที่แล้วเนี่ยเราก็ถ้าไม่มีเครื่องสี ถ้าไม่มีเครื่องสีเราก็มาล้างให้เขาแตกตัว
อันนี้ล้างเอ่อคือล้างแช่น้ำ
แช่น้ำขยี้ขยี้ครับ
อ๋อ
ล้างปกติเลย
ครับครับ
ให้เขาแตกตัว
อ่า
หลังจากนั้นล้างเสร็จแล้วตากให้แห้งเสร็จแล้ว
ครับ
เนี่ยครับถ้าไม่มีเครื่องสีมันจะเสียเวลาตรงล้างตรงตาก
อ่า
แต่ถ้ามีเครื่องสีเนี่ยเราจะตัดตรงนี้ออกไปได้
มาเป็น
ก็คือสีสีออกมาตัวนี้เขาก็จะเหลือเม็ดสาร
อ๋อสี อืม
ซึ่ง
อืม
ตัวแท่งเนี่ยบางคนกลัวสกปรก
นะฮะ
เราไม่ได้กินขี้ เรากินเมล็ด
เมล็ด
ใช่ครับซึ่งเมล็ดตัวเนี้ยมันจะมีเปลือกอีกชั้นหนึ่ง
ครับ
เปลือกอีกชั้นก็คือตัวเมล็ดด้านในตัวนี้ที่เรามาคั่ว
อ๋ออันนี้ อันนี้ก็คือมีเปลือก
เปลือกอีกชั้นหนึ่งครับ
อืม แล้วก็คืออันนี้คือตัวจริงแล้วตัวจริงแล้วหรือยัง
ใช่ อันนี้คือตัวจริงแล้วอันนี้ยังมีเปลือกผสมอยู่
อ่ะ อันนี้คือยังมีเปลือกผสมคือแล้วก็คัดมาเป็นตัวนี้
ก็คือ ใช่ครับจะมาเป็นตัวนี้
อ๋ออันนี้ก็คือคือ
ตัวนี้ก็คือพร้อมคั่วแล้ว
คือกาแฟพร้อมคั่วแล้วอ่า
พอคั่วเสร็จก็จะเป็น นี้
แล้วจากนั้นนะครับจากนั้น
หลังจากคั่วแล้วเราก็มาบดแล้วก็มาเข้าเครื่องชงตามปกติ
บด อ๋อ เห็นเห็นเครื่องข้างล่างนี่คือเครื่องบดไหม ใช่ไหม
อันนี้
ในตู้เนี่ย
สิ่งนี้ก็จะเป็นเครื่องชงครับ
เครื่องชง
ต่างๆนานา ของก็เป็นเครื่องบดโบราณ
อืม อันนี้พอจะอธิบายได้บ้างไหมครับว่าคืออะไรอันนั้นคืออะไร
ได้ครับได้ อันนี้ก็ส่วนใหญ่จะเป็นไซฟอน
ไฟฟอนคือ
เครื่อง เป็นเครื่องสุญญากาศครับเหมือนหลอดวิทยาศาสตร์นะครับ
อ่าฮะ
ก็คือต้มน้ำข้างล่างพอน้ำเดือดมันก็ดูดขึ้นข้างบน
ครับ
กาแฟที่เราใส่เราก็ใส่ข้างบน
อืม
พออุณหภูมิมัน drop มันก็ดูดลงเหมือนเดิม
กาแฟเนี่ยมันยุ่งยุ่งยากมากๆเลยกว่าจะได้กินเนี่ยคือคนธรรมดาไม่ได้กินหรอกกาแฟเนี่ยถ้าทำขนาดเนี้ยเรามีแบบสำเร็จรูปอะไรบ้างไหมฮะผลิตภัณฑ์ของเรา
มีครับ เยอะแยะ
เยอะแยะเช่น
ดิฟเม็ดคั่ว
อ่าเป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้าง อธิบายสิอันนี้เราเรามีโลโก้ไหมเรามีโลโก้เราเป็นยี่ห้อไหม
เนี่ยครับตัวนี้เลยโกด
ชื่อ โกดโกดแพะ
แพะ
กาแฟขี้แพะ
ขี้ชะมด
ขี้ชะมดแต่ชื่อโกด
แต่แพะเนี่ยเป็นตาสัญลักษณ์จังหวัดชุมพร
อ๋อแพะเป็นตาสัญลักษณ์
แล้วก็แพะเนี่ยเป็นตัวต้นกำเนิดของกาแฟคันดี้เด็กเลี้ยงแพะ
อืมเล่าเล่าเล่า
ก็คือคันดี้เด็กเลี้ยงแพะเนี่ยคือต้นกำเนิดของกาแฟคือเขาเลี้ยงแพะ
เล่ามาสิ ครับ
และแพะตัวเนี้ยไปกินกาแฟ
อ่ะ
กับ แพะแพะตัวที่ไปกินกาแฟเนี่ยมันมันคึกผิดปกติ
อ่า
เขา เขาเลยไปดูว่าแพะกินอะไรเข้าไป
อืม
แล้วเขาก็ไปเอากาแฟตัวนั้นมาทำ
อ๋อไม่ใช่ว่าแพะกินแล้วขี้ออกมาแล้วก็กลายเป็นขี้แพะอีกไม่ใช่ใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ ไม่ใช่
คือกินแล้วเกิดความผิดปกติคึกดีดดีด
ใช่ครับเห็น เห็นแพะมันผิดปกติมันคึกขึ้น
อ๋อ ครับครับก็นี่ก็เป็นกาแฟเขาเรียกอะไรนะ
แบบคั่วครับ
แบบคั่วสำเร็จรูป
สำเร็จรูปคือไปบดพร้อมพร้อมบดพร้อมชงเลย
อืม อืม
ถ้าจะเป็นดริปก็คือตัวกล่องด้านล่างเนี่ยจะเป็นกาแฟดริปครับ
อ๋อตัวกล่องข้างล่างอย่างนี้ใช่ไหมฮะอย่างนี้ใช่ไหมนี่
ใช่ รูปร่างเขาก็จะเป็นอย่างนี้
อ่ายี่ห้ออะไรนะเนี่ย
เหมือนกันครับ
เหมือนกันอ่า
ยี่ห้อเดียวกัน
ยี่ห้อเดียวกันอ่านี่ก็เป็นชนิดใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อ่า
ก็จะเป็นโรบัสต้าตัวนี้เป็นอาราบิก้า
อ๋อ
ถ้าโรบัสต้าเนี่ยซองข้างในจะเป็นสีทองอาราบิก้าซองด้านในจะเป็นสีดำก็คือแกะกล่องมาจะมีสามซองด้านในแกะซองออกมาก็จะเจอถุง
อ๋อ ครับ อืม ครับ
ดริป
โอ้
แล้วก็ตัดปากถุงหิ้วใส่น้ำร้อนได้เลย
มีขนมตัวถั่วตัดขายด้วย
เคี้ยวได้นะครับ
เคี้ยวได้จริงป่ะ
ไม่จริง
ถ้า <laughs> เคี้ยวแล้วจะเกิดอะไรขึ้น
อร่อยครับ
อร่อยเคยเคี้ยวหรือยัง
แล้วไม่เคยไม่ลองด้วย
<laughs> เดี๋ยววัด ลองกันไหมวันนี้ลองกันไหม
ไม่ดีกว่าครับ
เอาลองกันไหมอ่ะลองดู
เอาก่อนเลยครับ
ลองดูไหม
เอาเป็นว่าทำสำเร็จแล้วมาลองกันดีกว่า
ลองดีกว่าโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปลองแบบสำเร็จดีกว่านะครับไอ้อย่างนี้ก็
ได้ครับ
เก็บไว้
เก็บไว้ดีกว่า
ผมว่าผมว่านะผมว่าวันนี้ผมมากระตุ้นความรู้สึกนะมันต้องมีสักวันหนึ่งเหรอวะเฮ้ยพี่เก่งมาบอกว่าเฮ้ยลองลองเนี่ยแล้วตึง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  เออ ไม่รู้ว่าวันไหนเมาอ่านไม่แน่
มีลูกค้าหลายคนแล้วครับเขามาเขาคิดว่าขนมเหมือนกัน
เหรอฮะ
เขาจะกินเหมือนกัน
อ๋อแล้วเราห้ามหรือเราปล่อยเลยตามเลย
ห้ามครับปล่อยไม่ได้
<laughs> ที่ที่ชุมพรเนี่ยมันก็มีกาแฟขี้ชะมด เยอะอยู่พอสมควรใช่ไหมฮะ
กาแฟขี้มดมีที่เดียวครับ
มีที่เดียวเลยที่นี่อ๋อแต่ว่าเห็นว่าที่ชุมพรก็เป็นแหล่งปลูกกาแฟด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับกาแฟที่ชุมพรเนี่ยจะเยอะครับ
แล้วแบบเป็นกาแฟที่มีชื่อเสียงด้วยไหมฮะ
เยอะครับเอสทีเขาทะลุถ้ำสิงห์พวกนี้อยู่ชุมพรหมดเลย
อืม ครับผม เสน่ห์ของการดื่มกาแฟเนี่ย พี่คิดว่ามันเป็นมีอะไรบ้าง
มันมีหลายแบบครับมันอยู่ที่เครื่องชงด้วย
ครับ
บางคนเขาเสน่ห์ของเขาคือรสชาติของกาแฟ
ครับ
ที่แตกต่างกันเครื่องชงที่แตกต่างกัน การชงกาแฟแต่ละอย่างอะครับมันจะไม่เหมือนกัน
อืม อืม
จะจะเป็นเสน่ห์เพราะกาแฟเนี่ยผสม การรีมิกการผสมอะไรพวกเนี้ยครับ
ครับและอย่างพี่เก่งเนี่ยเอาบอกตรงๆว่าก็ชิมมาเยอะมากแล้วนะครับแต่ก็ไม่เคยรู้ว่าเทคนิคการดื่มกาแฟจริงๆเนี่ย
ครับ
เขาทำกันยังไงเขามีวิธีการหรือเทคนิคยังไงครับ
ก็ถ้าจะเอาให้ ได้รสชาติจริงๆอ่ะควรล้างปากก่อน
ล้างปาก
ใช่ครับ
ด้วย
ด้วยน้ำ
รองเท้า <laughs> น้ำเปล่า
น้ำเปล่า
<laughs> น้ำเปล่าใช่ไหม
ล้างคีนก่อนคีนในช่องปากก่อน
อ๋อ ต้องไปแปรงฟันไหม
ไม่ต้องครับไม่ต้องถึงขนาดนั้น
ไม่ต้องไม่ต้องถึงขนาดนั้นอ่าแล้วจากนั้นจากนั้น
ก็ชิมปกติเลย
ชิม ต้องรอมันเย็นไหมหรือว่ามาปุ๊บซดพวบวดบึ๊บเลยกึ๊บนึงอย่างนี้ป่ะ
ไม่ต้องถึงขนาดนั้นครับ แค่ ชิมเข้าไปจิบแรกสองจิบแรกนี่ก็รู้แล้ว
รายการเราเนี่ยเป็นรายการแรกเลยนะที่มาถ่ายทำใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ครับเฮ้ยผมนึกว่าผมเป็นรายการแรกนะตกลงมีมีกี่รายการแล้วเนี่ย
มีเกือบห้าสิบแล้วครับ
สิแล้วโอ้ยบัตโท ก็จริงๆแล้วเรารู้อยู่แล้วว่าเขาออกรายการมาเยอะแล้วนะครับแล้วก็มีชื่อเสียงทางจังหวัดชุมพรเราเลยตามมาชิมกาแฟที่นี่กันนะครับเดี๋ยวเราไปชิมกาแฟของ กาแฟขี้ชะมดหลังสวนจังหวัดชุมพรกันครับ
เดี๋ยว
ตอนนี้นะครับเราจะมาเขาเรียกว่าอะไรสาธิตวิธีการดื่มกาแฟนะครับที่บางคนก็บอกว่าเฮ้ยทำไม
ครับ
ต้องดื่มด่ำในรสชาติยังไงบางทีบางคนแบบเขาเรียกว่าอะไรมาถึงก็ กระดกเลยอะไรเงี้ยอย่างนี้มันก็คือคือจะได้เป็นวิธีการที่ดื่มกาแฟ
ดกเลย ใช่ครับ
อย่างแท้จริง
ใช่ครับ ไม่ใช่อย่างแท้จริงแต่
ยังไม่แท้จริง
ดื่มให้ได้รสชาติกาแฟมากที่สุดดีกว่า
มากที่สุดอ่าโอเคนะครับเริ่มจาก
เริ่มจาก ล้างปากด้วยน้ำเปล่าก่อน
จิบใช่ไหม
ใช่ครับ จิบโกกัวล้างในช่องปากก่อน
ครับผม
หลังจากนั้นก็ปรับอุณหภูมิช่องปากด้วยน้ำห่าง
น้ำหาง
ใช่ครับ
อันนี้คือจิบยังไงครับ
จิบเหมือนทานปกติเลยครับ
ทานปกติต้องกวกไหมกวกกลัวปากไหมฮะ
ใช่ กลัวก็ได้ครับ แต่ว่าจะร้อนหน่อย น้ำหางเนี่ยจะอ่อนจะเหมือนอเมริกาโน่อ่อนๆ เหมือนกาแฟดริป
ต้องหมดไหม
ไม่ต้องครับแค่ปรับอุณหภูมิครับ
ไม่ต้องหมดไหมแค่จิบใช่ไหมแค่ปรับอุณหภูมิอ่าจากนั้นมาก็คือ
ใช่ครับ แล้วก็แก้วหลักของเรา
แก้วหลักของเราคือตัวนี้เนาะ
ใช่ครับ
อ่า เข้ม
สำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่ต้องการน้องงูสวยงาม เพื่อประกอบการแสดง งานโฆษณา ถ่ายแบบ หรือเพื่อออกงานอีเวนต์ สร้างความบันเทิง และให้ความรู้ตามโรงเรียน มหาวิทยาลัย หรือหน่วยงานต่างๆ เพื่อละลายพฤติกรรมการกลัวงู และการเผชิญหน้ากับงูอย่างถูกต้อง และปลอดภัย ติดต่อพี่เก่งได้ทางเพจบ้านงูยิ้ม หรือเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ แปด แปด สี่ สาม เก้า เจ็ด
นอกจากแพ็กเกจจะเป็นถุงพลาสติกและกล่องแล้วนะก็ยังมีแบบเป็นกล่องไม้เนาะ
ครับ
อันนี้ก็เป็นกาแฟ ขี้ชะมดต้องใช้คำว่าขี้ชะมดตรงๆเลยนะครับไปใช้อุนจิหรืออุจจาระมันก็ไม่ใช่เดี๋ยวของปลอมของปลอมใช่ไหม <laughs> ขี้ชะมดอ่า
ขี้ชะมด ครับ ขี้เนี่ยครับขี้แท้ๆครับ
นะครับผมก็เป็นกล่องไม้เนาะ
ครับ
ก็เรียกว่าอันนี้ก็คือเรามาได้ ดื่มด่ำรสชาติของกาแฟขี้ชะมดนะ
ครับ
ฟาร์มขี้ชะมดที่หลังสวนจังหวัดชุมพรนะครับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ชอบคลิปรายการของเรานะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับวันนี้นะครับพี่เก่ง เจ้าตัวเล็กน้องพีทของเรานะครับต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้านะครับสวัสดีครับ